อันพี่น้องเอ้ย ดำนานี่ก็มีการแข่งกันครับ เออ บ่คือเก่าได้อยู่นี่ เห็นบ่นี่ ทีมหนึ่งสิบสองคนครับ สิบสองคนรถดำบ่ไปบ่มาได้จะจะเป็นคุยกันอยู่คือ คุณน่ะ ปานอีกทีมหนึ่งนั่น เบิ่งดูดำก็สิแล้วแหละครับหกคน ห่วย แต่ว่าเวลาค่าแรง กิน เครื่องดื่มหมดกินนำกันอยู่ครับผู้ละขวดนำกันอยู่ เอ๊ะเป็นหยังน้อบาดน้อ เออ แสดงว่ามีดีฮะ นี่เนี่ยหกคนนี่ใกล้สิแล้วแหล้วครับหน้านี่ ทางนั้นรถ ยี่สิบสองคนครับ เลี้ยงเขาเด้อ เออพูดน่ะ เบิ่งเอาพี่น้อง เออ สิไปสัมภาษณ์มันจักมืออยู่แล้วว่าเพิ่น เป็นหยัง กินของดีหยังน้อยเนาะ ฮะ กินของดีหยังน้อยคือเก่งแท้วะ โอ้ยเดี๋ยวขึ้นก่อนจะสัมภาษณ์เพิ่น